ไปดีกว่า ยาฮู
One hour later.
ยาฮู อ๋อยังไม่มีใครเลย สวัสดีท่านทำไมมัน
สวัสดี
มันไม่มีใครเลยอะท่านมันแห้งแล้งเลย
<laughs> เขาไปอยู่ไร่อ้อยกันหมดอะ
เอาเหรอ
ใช่
เอาโถเอ้ย เมื่อวานก็ยังมีเยอะอยู่นะท่านฉันมาเมื่อวานนะวันนี้หายไปหมดแล้ว
เขาน่าจะไปอยู่ไร่อ้อยกันหมดแล้วแหละตอนนี้
นี่ฉันก็แต่ก่อนฉันไปอยู่นั่นแหละแต่ว่าคนมันเยอะเกินไปฉันไม่ค่อยชอบนะก็เลยย้ายมาอยู่
อ๋อ กลับมานี่ก็ไม่มีใครเลยจริง
เออ ใช่มัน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 น้อยเกินไปอะใช่ไหม
ก็ก็อยู่ได้อะข้าก็แนะนำให้ท่านใส่เกราะ
โอ้ยเจ้า ท่านว่าแต่ท่านมาปลูกอะไรเนี่ยท่านนะ
เข้ามาปลูกมะเขือเทศเนี่ย
อ๋อเอาไปจะไปขุดเหมืองกันแล้วท่าน
เหลือแค่เก็บเกี่ยว ใช่แล้ว
อ๋อ ว่าแต่ท่านชื่ออะไรนะท่าน
ข้าชื่อว่ามอร์ตี้นะท่านล่ะ
มอร์ตี้เหรอฉันฟอนเย่อะท่าน
เอ๊ะฟอนเย่เหรอชื่อคุ้นจังเลย
อ่าใช่ ตี้ขึ้น
รู้จักกับท่านลุงโรมันหรือเปล่า
คุ้นเหรอ โรมัน โรมันที่ตัวเล็กๆหรือเปล่า
อันนั้นมาโลนะ
อ๋อเหรอเออน่ะที่รู้แต่ที่รู้แต่มาโลนอ่ะ
อ๋อมาโลนะขุดทองอ่ะใช่ไหม
อ่าไม่รู้เหมือนกันอ่ะท่านฉันก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> คน
เขาชอบตุ๋ยเขาชอบตุ๋ยคน
อ๋อ เหรอที่ตัวเล็กๆหน่อยอะใช่ไหม
ใช่แล้ว
มาโลนอ่ะเออนั่นแหละนั่นแหละฉันรู้จักเขาอยู่
อ๋อเคยได้ยินมานะว่าแบบมีเจอคนชื่อฟอนเย่
อ๋อก็
ได้ยินมาผ่านๆหู
เห็น ก็เห็นเขานู่นแหละไปตอนนั้นน่ะไปไปดูเขาฝึกม้าไง เออ
อ๋อ
ก็เลยคุยกับเขานานใครอะไร
โอเค ท่านมาปลูกแล้ว
ไม่ได้มาปลูกกันวันนี้ว่าจะไปเมื่อกี้ว่าจะไปขายนู่นน่ะขายไอ้หนังสัตว์เล็กที่แถวสตรอเบอรี่แต่ร้านเขาปิดแล้วน่ะ
อ๋อเขาปิดห้าทุ่มโอ้โน
ใช่
ทะลุ
ก็เลยมาเอาเอาเอามันเกิดอะไรขึ้นนะ
ม้าคว่ำ ขี่ชนกำแพง
อะไรกันนะ
หัวคะมำไปทีหนึ่ง
นี่ เมื่อวานนี่ตรงนี้เดี๋ยวท่านเกิดเหตุแบบ ดูเดือดมากเลยแหละไม่ใช่
วันไหนนะ
เมื่อวานน่ะมายิงกันโอ้โห
อ๋อ โอ้วันนี้ก็ยิงอยู่รอบๆเนี่ย
เหรอโอ้เมื่อวานนี่ข้างในไล่เลยเนี่ยตรงนี้
ใช่
อีกกลุ่มนึงนี่คือแบบ
วันนี้เข้าไปยิง
ใช่อีกกลุ่มนึงนี่คือแบบซุ่มซุ่มมาทางนู้นนะท่าน ซุ่มซุ่มมาซุ่มซุ่มมา <laughs> โอ้โห
เลาะป่ามา
ใช่วางแผนกันอย่างดีเลยอ่ะ
วันนี้เขา อยู่ด้านนอก
อ๋ออย่างว่ามันมารบกวนชาวไร่อย่างเราอะนะท่าน
ใช่
มันถ้าถ้าไปทำอะไรท่านไปไปขุดเหรออันนี้น้ำไปทำน้ำไปขุด
เออ ใช่แล้วนะข้าจะเอาไปขุดนะ
ช่วงนี้คนเยอะไหมแถวแถวแถวนั้นน่ะ ถ้ามันในเปลือก
แถวไหนหรือ
ที่ไปขุด
รูบี้อะนะ
อ่ารูบี้นะ
แล้วแต่ช่วงเวลานะข้าว่านะ
อืมถ้าช่วงนี้คนเยอะไหม
อืมพอได้นะแต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายขนาดนั้นนะไม่ได้แออัด
อ๋อ
ไม่ได้แออัดเหมือนที่ป่าไม้
อ๋อ ป่าไม้อยู่นี่มันก็เงียบเหงาเลยนี่ฉันไปยังมีอยู่ไหม
ก็ก็เงียบแล้วนะข้าว่าเงียบนะ
ใช่ไหมเขาก็นู่นแหละตรงไหนที่มันรายได้ดีเขาไปตรงตรงนั้นกันนะนะฉันเข้าใจอยู่
ใช่ใช่ข้าก็เลยมาทำน้ำมะเขือเทศดีกว่าเพราะว่ามันใกล้กว่า
อ๋อ โอ้ใช่ถูกต้องท่าน
ข้าขอเอาของเก็บก่อน
อ่ะเชิญเชิญนะ
อ้าวฟอนเย่
อ๋อ
เอา
อ้าววอเตอร์ตกใจ
ฟอนเย่
ว่าไง
ฟอนเย่เห็นเขาตีกันบ้างไหมเนี่ย
อะไรนะ
เห็นเขาตีกันบ้างเปล่า
ไม่นี่ถามท่านผู้นี้นี่ท่านเขาบอกว่าอยู่รอบๆใช่ไหม
ตี
แถวๆไหนท่าน
ตีกันตลอดอะท่าน
อ๋อครับผม ผมกำลังหาผมกำลังหาแก๊งอยู่ครับใช่ใช่ไป
ทำไมไปอ๋ออ๋อหาข่าวหาข่าว หาข่าวหาข่าว
ไปกับฉันไหม ไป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 ดูเขาตีกันไปดูเขาทำสงครามกันไหมฟอนเย่
ตรงไหนล่ะ
แถวเนี่ยแถวเนี้ยแหละแถวนี้ในสต็อกเกอร์อยู่ไง
อ้าว อ๋อเดี๋ยวฉันขอตัวไปก่อนนะท่าน
ใครตีกับใครเลยท่าน
อ่ะใครเอ่ยนะถาม
เออน่าจะไนท์สต็อกเกอร์กับ บาร์เทอร์ฮูดป่ะเนี่ยไม่แน่ใจเนี่ย
นักนี่นัก
อ๋อ
เจอไนท์สต็อกเกอร์แล้ว
ข่าวอันดับหนึ่งของเมืองนะท่าน
นี่ไง
โอ๊ย
โอ้ยวอเตอร์วอเตอร์วอเตอร์ไว้วอเตอร์ แล้วไม่ใช่เขายิงเลยนะ แล้วหนีไว้ไม่ใช่เขายิง
เฮ้ยตกใจตกใจ ตกใจ เดี๋ยว เฮ้ย
โอ้
ท่านโอเคไหมครับผมเอามาไหมผมตกใจ
โอ้โหตกใจสกายเลย
หนีอย่างไวอะท่าน
แล้วแล้วแกก็ขึ้นม้ามานะ
นัก มันขึ้นพอดีท่าน
เอา
โอ้
เออ
เรียบร้อยนะมัน
ทำทำ
โดนเก็บอย่างรวดเร็ว
อ๋อนั้นฟอนเย่อยู่กับท่านสุภาพบุรุษท่านนี้เถอะเดี๋ยว
ธรรมดาท่าน
ข้าเสร็จแล้วข้าเดี๋ยวข้าก็ไปแล้วแหละ
เดี๋ยวฉัน
เออ
ท่านไปทำธุระของท่านได้เลยนะจองตั๋วบัตรแถวหน้าไว้หรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ อ๋อเนี่ยเนี่ยผมกำลังตามหาอยู่เนี่ย
อืมเอาบัตรแถวหน้าเลยจะได้ดูชัดๆอะเมื่อกี้เขาเพิ่งใส่กันไปเสร็จอะเขาน่าจะไปพักกันสักแป๊บหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
เออ
อ๋อใช่ครับใช่ครับโอ้นี่ท่านใส่เกราะเลยเนี่ย
เตรียมของเตรียมอะไรนะ
อ๋อไม่ใส่เดี๋ยวไม่รอด
<laughs> อ๋อเยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมครับท่านมีนามว่าอะไรนะ
โอเค ข้ามมอตี้นะท่านล่ะ
อ๋อท่านมอร์ตี้ผมบอเตอร์นะฮะ
วอเทอร์
วอเตอร์ เอาวอเตอร์
เออ
โอ้เสื้อท่านสวยดี
อ๋อขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ท่านวอเตอร์หมวกด้วย
อืมครับผมเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ
ไว้เจอกันนะท่าน
ไว้เจอกันครับไปฟอนเย่เราไปกันมา
อ้าว อ้าว
เดี๋ยวถามนายก่อนนายจะออกเมืองเมื่อไหร่เนี่ย
โอ้โหตอนแรกว่าจะเนี่ยตอนแรกว่าจะไปเนี่ยตอนแรกว่าจะไปขายหนังสัตว์แล้วก็จะออกไปแล้วอ่ะเดี๋ยวนะรอดูสักพักก็ได้ไม่เป็นไร
โอ้ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยตามมาตามมา
ตามอะไรนะก็ฉันเนี่ยอยู่ข้างหลังนายเนี่ย
<laughs>
ตาม <laughs> ม้าม้านั่นสีขาวๆนะม้าใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออเห็นเห็นอยู่ ไม่ไม่ม้าม้า ไม่ม้าคอกม้าคอกไม่เกี่ยวกัน
ใช่เหรอมันมีอาร์นั่นน่ะนี่ไงนี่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 
ไม่ใช่นี่ Night Stalker
ก็ทำทำข่าวไง ถามว่าสิ
โอ้
ว่า โอ้ กิ๊กคนที่ห้าว่าไงคะ
ฮะ
โอ้ สวัสดีท่านฟอนเย่
เออสวัสดีสวัสดี
น่า
แล้วท่านฟอนเย่มีแก๊งหรือเปล่าอ่ะหรือเป็นประชาชนทั่วไปอ่ะ
<laughs> มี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 
โอ้ว่าจะพาไปต่อยสักหน่อยอ่ะ
อ่ะ ก็
เดี๋ยวผมหาผมหาไม่เจอ
คน
บาร์ฮูดอยู่ตรงไหนกันไม่แน่
หาอะไรอ่ะ
นี่ถามเขาดิ
ไม่รู้ นี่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 ผมก็เจอเออเขาเรียกอะไรถามแล้วไงหรือว่าอยู่ตรงโน้น
ฉันไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงไหนตรงไหนอยู่ไหน
มามา
ไม่ถ่ายเขากลุ่มเอาไว้ก่อนแล้ว
อ๋อถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้ว
อ๋อเหรอ
ฟอนเย่
อ้าว
สวัสดี
ว่าไง
สวัสดี
สวัสดีสวัสดีว่าไง
สวัสดีฟอน
มาเป็น
สวัสดี
เย่
มาเป็นผู้ช่วยทำ
ไปไหน
มาเป็นผู้ช่วยนักข่าวอ่ะวันเนี้ยมาผู้ช่วยนักข่าว
เจอกันอีกแล้ว
อืม มีคนทำสถิตินายลงแล้วน่ะฟอนเย่
อ้าว
เหรอ
เยรู้แล้ว
รู้แล้วเอาเป็นแพ็คสิอยากเป็นดอกอะโถเอ้ยเอาเป็นแพ็คอะดอกไม่นับ
เอาดอกไม่นับ
เก้าสิบเจ็ดอะเออเอาเก้าสิบเจ็ดแพ็คอะดิโถ
โอ้โห
ดอกใครๆก็ปลูกได้ถ้าเออดอกใครก็ปลูกได้โถต้องเอาเป็นแพ็ค
มันนี่รายใหญ่
จริงๆนี่อะไรเนี่ยอาโบมัน
นะแล้วนี่อะไรอะไรฮะ
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านยาริสมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยหรือว่า
อ๋อเดี๋ยวจะมีการปะทะกัน บริเวณด้านหน้าเนี่ยครับด้านหน้าตรงนู้นน่ะทางก่อนจะถึงคอกม้าครับ
อ๋อ เนี่ยแหละครับผมกำลังทำข่าวเรื่องนี้อยู่เนี่ยฮะ
อ่า
อ๋อ
ต้องรอต้องรอสักครู่หนึ่ง
อืม
มันมันเพิ่งสงบไปนะรอให้เขาฟื้นฟูมาก่อน
อ๋อ นี่ท่านท่านเตรียมระงับเหตุเลยใช่ไหม
เอาจริงๆระงับเหตุ
มาดูแลหมอนะ
ระงับเหตุไม่ได้ครับต้องดูแลหมอคนผมน้อยนะ
อ๋อโอเค
ใช่
นายไม่
ใช่เพราะว่า
นายไม่ถามดูสภาพคุณเลยว่ามีอยู่สองคนเนี่ยโปลิสอ่ะเอาไว้เอาเอาอะไรไประ
ไหนผมน้อยอ่ะพวกท่านผมหนาทั้งนั้นเลยอ่ะ
เอาอะไรไประงับเหตุ
ฟอนเย่ลงม้าก่อนฟอนเย่ลงม้าก่อนจะกินน้ำ
คนไหนผมน้อยอ่ะ
ท่านมอน่าเป็นไรหรือเปล่า
เฮ้ยโย
ท่านหมอหน้า
เฮ้ยโย
นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยโย
ปวดเมื่อยตรงไหนหรือเปล่า
นี่อะไร จิมลีเหรอ
ใช่ใช่
พี่หนู
ถ้าทำไมเจอนายบ่อยใช่ไหมนี่จิมลี
ก็บอกแล้วว่า เจอกันอีกแล้วเจอทุกที่
<laughs> โอ้
คนแบบนี้
ฟอนเย่ฟอนเย่
แล้วว่าไง
มือเปียกหมดแล้วแป๊บนึงมาเช็คคอ
ฟอนเย่ไปหาไปหาไอ้แก๊งหนึ่งไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปด้วยกันกินน้ำก่อน
แก เอาเอาดิเอาเดี๋ยวเอาแล้วเหรอเอาแล้วเอาแล้ว นายจะโดนไหมเนี่ย ไป
นู่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอาเอาแล้วยิงก็ได้ เขาซ้อมหรือเปล่าเขาจะเอาเราหรือเปล่า
โอ้ย
เอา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 
เก็บม้าก่อนเก็บม้าก่อนเร็ว นายอยู่นี้ถ้าถ้านายไม่อยากเข้าไปนะ
แล้วจะ ไปด้วยดิตามตามตูดไปนี่แหละตามตูดไป
เอา มาหายโอเค ไปไปไป หลบหลบหลบนั่ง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 
ไปเข้า ไปหมด ไปไหนแล้ว นักข่าวภาคสนาม อ่ะเรียบร้อยเลยเหรอ เดี๋ยว
แสดงตัวหน่อย
ฉันฉันฉันมาเป็นผู้ช่วยนักข่าวอ่ะฉันอีวานฟอนเย่
ครับฟอนเย่มาผมครับ
โอเค
ฟอนเย่มาผมครับ
โอเครู้เรื่อง ใครมีกระสุนไหลเฟิร์สมั้ง
ไปไปไปนักข่าว
จบแล้วเหรอเรียบร้อยเหรอวอเตอร์
มาฟอนเย่ตามมา
ทันไหม แล้วไม่เรียกม้ามาล่ะ
<laughs> เขาวิ่งไง อันนี้แก๊งอะไรครับเนี่ย โอ้โห
อืม
แก๊งอะไรครับเนี่ย
ชื่อแก๊งกาบกาบนะ
อะไรนะ อะไรนะ
หมายถึงว่าที่ที่ที่เขาสลบกันอยู่ครับ
เออ เออ
ชื่ออะไรนะข้าจำไม่ได้
ชื่ออะไรนะ เห็นแล้วข้าวนั่นน่ะสิ ข้าจำชื่อเก่าได้อย่างเดียวอะ
กูดบอย กูดบอยเอง
อ๋อ
อ่ะกูดบอยอ๋อ
ครับผม
ทำไมท่านนักข่าวไม่มาทำข่าวพวกข้าบ้างเลยอ่ะ
มีคนเคราะห์ร้ายด้วย
แต่นี่ไงนั่นเขานี่
นี่ไงก็กำลังมาครับเนี่ย
นี่มาทำข่าวนี่นะครับเลย
คือต้องให้นกไปถามเหรอ
โอ้โหต้องโอ้โห
โอ้ยผมผมขี่ม้าตามหาเหมือนกันนะท่าน
อืม
เนี่ยเนี่ยผมผมมา
โอ้จบแล้ว
คือข้าเห็นข่าวปุ๊บคือข้างงคือไอ้นี่เลยอ่ะคือเพิ่งไฟตรงนั้นกันไปด้วยแล้วพวกท่านทำข่าวพวกซิเวอร์เอดอ่ะ
จาก อ๋อ เห็นไม่ครับเห็นผมพอดีผมอยู่วาเลนไทน์พอดีไง
อืม
เออ
ไม่ที่ตรงที่ท่านทำข่าวก่อนหน้านั้นพวกพ่อข้าก็บวกกับพวกนี้เหมือนกันไง
ไม่นึก อ๋อ
ใช่
ครับครับ
นักนักข่าวน้อยใจเย็นเลยนะ
ครับใช่ครับใช่
นักข่าวมีกันกี่คนล่ะ
นักข่าวก็มีผมคนเดียวเนี่ยครับตอนนี้ครับ
จะเหลือคนเดียว
ต้องต้องต้องขออภัยทุกท่านนะครับที่แบบมาช้านะ รีบมาครับ
ได้
อืมนั้นนั้นผมขออนุญาตสเก็ตภาพท่านถือปืนล้มช้างได้ไหมท่าน
เออได้เลยอ่ะจะขอแต่งตัวให้มันเท่ๆก่อนแล้วกัน
เออ
ไปยืนอยู่ข้างหลังนู่นสิท่านนั่นน่ะข้างหลังกอง
ไหน
กองศพไหนจะได้เห็นศพด้วย
อ๋อโอ้ยเคยเคยเคยถ่ายมุมนี้ท่านแล้วไงเออ
อ๋อเหรออ๋อ
ไม่นึกเออนี่นี่นี่
มาทำข่าวอาชญากรรม
ท่านต้องถือปืนล้มช้างด้วยนะ
กระสุนซองเยอะไหมท่าน
เออขอใส่รองเท้า
เหลือน้อยเหรอ
ใส่รองเท้าด้วย
เดี๋ยวยี่สิบหกกล่องอ่ะพอไหม
ว่าไงนะท่าน
เออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวนัดไปอีกรอบ
พรุ่งนี้เหรอท่าน
ใช่ค่ะวันนี้พอแล้ว
โอเค
ค่ะขอบคุณมาก
นี่ไม่ได้
เช่นกันนะ
เฮ้ยโอ้ก็คนมีอยู่แค่นี้เองนี่ใช่ไหม
ใช่มีอยู่ห้าคนหกคน
ไม่ไหวอ่ะนะเขา
โอ้วันนี้
อย่าลืมนะปันเย่
ได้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 
เลขนกข้าจำได้หรือเปล่า
มีอยู่มีอยู่มีอยู่โอ้โหแล้วอาจจะเอาอะไรไปสู้เขาละห้าต่อสิบอ่ะ
สวัสดีท่านฟอนเย่
สวัสดีเจอรี่โอ้โหเป็นไงอ่วมเลยเลยวันนี้
อ่วมดิ
ฟันเย่ฟันเย่
อ่วมบ้า
เอาไง
ฟันเย่เขาจะตีกันอีกรอบแล้ว
อ้าวอีกรอบเหรอ
เออ
กลุ่มอื่นเหรอหรือว่ากลุ่มนี้
ใช่ใช่ใช่
ไปไปไปเดี๋ยวฉันขออนุญาตไปทำข่าวกับวอเตอร์ก่อนนะ
โอเคบ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันนะเจอกัน
โอ้คือ
ตามเข้าไปใช่ไหมเดี๋ยวม้านายไม่เอามาแต่ม้า
ม้าอยู่ไหมล่ะมันไม่ใช่ถนนเนี่ย
อยู่นู่นน่ะไปตามไป
ไปไปตาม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 
โอ้ยในสต็อกเกอร์นี่ไอ้กลุ่มนี้ใช่ไหมในสต็อกเกอร์
ใช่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 ที่เจอตะกี้นี่ไง
เอาละเอาละน่าจะแถวแถวนี้แหละฉันว่าเราเริ่มแล้วแหละไปถามว่า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเราอยู่ห่างๆนี้แหละเขาเขาเขารู้ว่าเขารู้ว่าเรามา ในสต็อกเกอร์เขาก็รู้
โอเคโอเคโอเคสีสีเสื้อฉันก็คงจะจำได้แต่เสื้อนาย ไม่เหมือน
อ๋ออุ้ยตอนนี้ใส่
โอ้โหนั่นมัน
เป็นไงเป็นไง
โอ้โห อย่างกับ ทหารเกณฑ์
ลงบอล
อ๋อ บอกว่าเราจะคงไม่โดนลูกหลงนะ
ไม่ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเราเราอยู่นี่
โอ้โดนโดนโดน
เอาใจ
โดนเฉียด
เดี๋ยวนะ แฮกแฮกิจเนี่ยยังไม่ได้ให้ให้เงินค่าข่าวเลยนะ
อ้าว แล้วลงไปหรือยังไง
ยัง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 
ต้องจ่ายก่อน
แน่
โอ้โหแล้วเมื่อกี้ ฟุตบอยจะไปสู้อะไรมีอยู่ห้าคน
เดี๋ยวข่าวนี้เราก็จะไปแล้วแหละ
เออเหมือนกัน
นี่เขาอยู่คอกคอกคอกมัน
เขาไล่เขาไล่เขาไล่ไปแล้วเขาไล่ไป โอ้เรียบร้อยแล้วถ้าวิ่งมาเงี้ย
ยัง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  ตูม
เงียบ หนึ่งคน
สงบแล้วสงบแล้ว
มีแค่ห้าคนเองกลุ่มไอ้ไนท์สต็อกเกอร์ที่เราดูเมื่อกี้
เป็นไงนักข่าวมาก่อนตำรวจเป็นไง เขาจะไปไหนวะ
เขา เอาศพไปไว้ไหนเอาร่างไว้ไว้ไหน
นี่บอลลูนมาอีกแล้ว
หมอนี่ก็ขี้เกียจเหลือเกินนะขี่ม้ามาก็ได้ใกล้ๆเนี่ยก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อจะว่าหมอจะล่วงก่อน มันยังไม่จบอ๋อ มีไอ้คนแอบอยู่ข้างในนะ
นี่ฉันเคยแอบกินข้าวใน ในโรงม้าหลังนั้นนั่นน่ะ ดีนะวันนี้ไม่ได้มากินข้าวที่ตรงเนี้ย โอเคลงมาเถอะ
ให้มันรีบลาออกมาได้จากฉันหน่อยสิ ลาออกมาเลยอ่ะ ดูด้วยว่ามีคนนั้น โอ้โหใครนะ ผู้หญิงคนที่พูดเมื่อกี้
อย่างนี้จะถ่ายรูปเห็นนะท่าน
นี่นี่หิวข้าวเนี่ยมันกินข้าวในที่เกิดเหตุ
หิวนะ
อะไรกัน
นักข่าวถ่ายรูปไปฉันหน่อย
จ้างนักข่าวมาทำ
โอ้โห มีดับเบิล
ดีๆนะหาเจอนะ
โอ้ย อันนี้นี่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 อ่ะจริงๆอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวข้าโดนปิดข้าโดนปิด
ใครยืมไปถ่ายแค่คนเดียวเอาเอาไอ้ดำไปแล้วกันอ่ะ
บัตรซบ
โอ้โหดีๆนะรักนะสองพันอ่ะ
ยังจำได้จ้ะ
จะมีใครบ้าทำฉันถึงจะทำอะไรแบบเนี้ย
ท่านท่านบอกสหายข้างหลังของท่านข้างหลังหลบหลบฉากก่อนเลยนะ
โอ้ยเกลียดอ่ะเกลียดอ่ะท่าเนี้ยเกลียด
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับอ่ะ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วท่าน
อย่าลืมแคปชั่นเนี้ยนอนไม่พักรักนะจ๊ะ
วันนี้มาแล้วท่าน
ลงหาเสียง
ภาคกาแน่นอน
ฝากกันด้วยนะสจเฮอ่ะเบอร์หนึ่ง
สจเฮ
คู่แข่งเหรอไวเปอร์เบอร์สองอะ
ไม่จะลงผู้ว่าเท็กซัสเหรอ แข่งกี่โมงแล้ว
มันเอาอีกแล้ว
อะไรอ่ะเมื่อกี้ล้มช้างเหรอ
ยุ่งเลยเขาฮะ
เอา
ยุ่งเลยเขา
เขาจะมาช่วยนักข่าววันนี้มันเป็นผู้ช่วยนักข่าว
อะไรมากครับก็ถือแบบว่าปืนใหญ่กว่าตัวเอง งงมากเลยอะถามน้อง
แก๊งไหนมาร่วม
นี่ไนท์สต็อกเกอร์
ไนท์สต็อกดาว
โอ้
เอ้ย
ดินแข็ง
เนี่ยท่านท่านไวเปอร์ฟันเย่อยู่เนี่ย
เออเจอกันแล้วโถเดี๋ยวเจอกันบ่อยเลย
อย่าไปกานะเบอร์
ทำไม
กาเบอร์หนึ่งสจเฮ
เฮ้ยผู้ว่าไวเปอร์
กูแข่งสจเฮ
ว่าจะตื่นมาวิ่งตีห้า
โอ้โหชัดเลย
นี่ต้องกาก่อนเลย
เจอปะปีบ้างเปล่า
โชคดีโชคดี
ปะปีติดสาวอ่ะ
ใช่เลยปะปี
เฮ้ย มีคนเดินหนีว่ะ ย้อน มีคนเดินหนีเราอ่ะ
อันนี้
เฮ้ย
เอเดนใช่ไหม
นักโทษอ่ะ โทษโทษ
คนใหม่แล้วหวัดใจอ่ะ
โทษหาย
มานั่งมานี่เร็ว
โทษอย่าไปกันเรา
อยากนั่งอะไรที่มันนิ่มๆบ้างอะนั่งแต่ไม้แข็งๆนะ โอ้โหเนี่ย อันนี้อ๋อนี่จะเป็นว่าที่ผู้ว่าเหรอเห็นว่าเมื่อกี้
ใช่ใช่ตอนนี้กำลังจะยึดอำนาจ
โอ้
ก็
คุณนะ
ก็ก็ตอนนี้นายพลและรอพลเอกกันว่าจะรัฐประหารทีเดียวเลย
รอรอตั้งโต๊ะแถลงข่าวได้ไหม
ใช่ใช่ใช่ตั้งโต๊ะมาตั้งนะขอคืนความสุขให้กับประชาชนเท็กซัส
เออ เออพอดีเลยฉันเอาเงินมาฝาก โทษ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 รีบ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 เดี๋ยวไม่ทัน
โอ้
ขอบคุณนะสาย
ขอบคุณท่านท่านแฮกิตนะครับ เดี๋ยวท่านรออ่านข่าวนะ
ได้เลยได้เลยอ่ะ
ครับผม
ขอแบบว่าเสียสีหน่อยก็ดี
ได้ได้ครับได้ครับ
มีอะไรฉันรับผิดชอบเองอ่ะฉันได้ทุกคนอ่ะ
ได้ครับได้ครับโชคดีครับท่าน
เห็นเสื้อฉันใส่ไหม คือตัวมันใหญ่อะ free size ไงเพราะว่าฉันใส่ได้ทุกตัว
อ๋อ โอ้เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลย
ฝีปากนี่ สุดยอด
เออเดี๋ยววันนี้เราไม่
สวัสดีท่าน ลงข่าวท่าน ลงข่าวลงข่าวพร้อมรูปห้าพันท่าน
อ่าอันนี้อันนี้ลงลงข่าวหาของเฉยๆนะ อ่ารับรับของ
รับรับ ท่านท่านส่งไปเลยท่านส่ง
เดี๋ยวไปกดเงินเดี๋ยวไปกดเงิน
ทำไมต้องเป็นข้านะ
เอาท่านอยากได้ไงก็ต้องให้ติดต่อหาท่านไง
ข้ารักขโมยตัวท่านผู้ประกาศข่าวได้ไหมข้าจะได้ประกาศได้ตลอดเลย ได้ไหม
อันนี้คุยกันเองนะครับ
เอาเอาเอาเชือกเขาแล้วก็มัดไอ้นี่รากเขาไปด้วยได้ไหมเขาได้ประกาศให้เราได้ตลอด
ข้าต้องนกไปใช่ไหมเนี่ย
อ๋อก็เอ่อนกหานกรายละเอียดหาผมนะครับวอเตอร์สามร้อย
ใช่ง่ายสุดวอเตอร์สามร้อย
เออ
อ่าอ่า จะนกไหม
ถ้าถ้าถ้าส่งถ้าส่งนกมารายละเอียดของการประกาศมันก็จะง่ายครับจะได้ไหมผมจะได้
แสดงว่าปกติท่านนกใช่ไหม
อุ้ย
ส่งนกอะท่านไม่ใช่นกอย่างนั้น
คืออะไรอะแล้วแล้วแล้วอะไรที่อยากได้อะ อะไรที่อยากได้
ที่มัดคอ
อ้าว
ตั๋วมัดผมตั๋วที่มัดผม
แต่เถอะข้ารู้สึกผิดมากเลยให้ต่อยหน้าน้องมา ถ้าต่อยโดนหน้าสหายข้าข้าจะรู้สึกสะใจมากเลย
ท่านพี่ท่านหรือเปล่า
เอ้ย
ฮะ
วอเตอร์
ฟอนเย่ฟอนเย่ใจเย็นแป๊บนึง
ไม่ใช่
วอเตอร์
ที่จะต้อง
วอเตอร์
อ่ะฟอนเย่รอรอแป๊บนึงฟอนเย่ใจเย็น
โอ้โอ้โอ้
โอเคท่านท่านทีโอเปิดดูประกาศครับ
โอ้ รวดเร็วทันใจ รวดเร็ว
ทันใจ
เป็นไงนะได้เรื่องไหมนักข่าวอ่ะ
เยี่ยมไหม
สำหรับสำนักงานนี้
ได้ได้ครับ
โอเคท่านถ้า เอ่อถ้าจะนกก็นกมาหาผมได้นะครับผมแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เข้าเสาร์ที่จันทร์นะเรียนท่านไว้ก่อน
กลัวเมีย
อะไรอ๋อเอายอมยอมตามนั้นอ่ะอย่างอย่างที่นายพูดนะเออ
ได้ได้ได้
ครับครับ
ท่านท่านต้องเข้าใจนะต้องไปดูแลเมียเสาร์อาทิตย์
อืม
อ้าวแล้วเขาไปไหนแล้วล่ะ
อ้าว ผู้หญิงของท่านนะ
วิ่ง วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้ฟอนเย่นั่งก่อนฟอนเย่เดี๋ยวเดี๋ยวขอเขียนข่าวสักครู่แป๊บนึง
เอาไป อ่ะเชิญอ่ะนี่ฉันรอแถวนี้แหละ นั่งยืน
เออเออเอานั่ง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 
เดินเดินแถวนี้ นั่งไม่ไหวอ่ะ
ขอบคุณนะท่านทีโอโชคดีนะ
โอ้เดี๋ยวไม่
นั่งดีกว่านั่งดีกว่า
ถ้านั่งแล้วฉันจะหลับไปเลยอ่ะ
เออเออ กินน้ำไหม ล้างหน้าล้างตาก่อนไหม
โอ้
เดี๋ยวขอเวลาเขียนข่าวแป๊บนึง นี่เลย เอาให้มันไส้สุดๆบาร์เทอร์ฮูดสุดจัดมีเรื่องกับซีเนสเตอร์จบต่อต่อด้วยถล่ม ไนท์สตอกเกอร์แฮกิตกล่าวว่าหนึ่งหนึ่งลุมสองไม่ถือว่าลุมจำไว้
แค่นี้อ่ะมันสั้นจังอ่ะ
อ้าว ผมจะให้ยาวกว่านี้อีกเหรอ
<laughs> ไม่เห็นแบบดูเดือดเลยอ่ะ
เอาดูเดือดอีกเอาเดือดดูเดือดกว่านี้อีกเหรอ
เออ
โอ้โห สมองอันนอนน้อยของฉัน
นี่มันก็เลยเวลาของฉันไปแล้วเนี่ยโอ้โอ้โอ้
อะไรอีกอะไรอีก
ไข่มันยิงอะไร เมื่อกี้เฮกิตว่าอะไรนะเสื้อต้องใส่ free size อ่ะ
เออใช่ใช่
ใส่ได้ทุกตัวนะ เสื้อ ต้องซื้อเสื้อฟรี
อ่าขอบคุณขอบคุณฟอนเย่มาก
ผมว่าอะไรจำไม่ได้เหมือนกันนะอะไร free size free size นั่นหรือเปล่าเขาเราอ่านข่าวหรือเปล่า
เสื้อต้องใส่ free size เพราะว่าจะใส่ได้ทุกตัวไง
เออนั่นแหละ
นี่เพิ่มเพิ่มไป แฮกิตกล่าวว่าหนึ่งลุมสองไม่ถือว่าลุมย้ำอีกด้วยว่าเสื้อต้องใส่ free size เพราะว่าจะใส่ได้เพราะว่าเพราะว่าใส่ได้ทุกตัวนี่ เพราะว่าใส่ได้ทุกตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันหาหัวข้อข่าวให้มันดูเดือดกว่านี้หน่อยเดี๋ยวเหมือนจะเคย
อ๋อนี่นายช่วยเขียนฉันช่วยฉันเขียนเลยเอาเลยเอาเลยอ่ะลองดูอ่ะ
เดี๋ยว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 ก่อนดูก่อนว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อ่ะฉันทำฉันทำภาพก่อน
เออเออไปทำภาพก่อนทำภาพ นึกไม่ออก หา
โอ้ยเอาเอาเท่านี้เอาเอา
เอาเอาเอาตามนั้นเอาตามนั้น
เออเอาเท่าที่ทำได้แหละ
เออ
แต่แกเอ๋ย
แสดงว่าฉันว่าจะลงแบบอ่าของฉันอ่ะนะ
นายจะลงยังไงนายลงยังไงเล่าเล่าก่อนมา
เนี่ยเนี่ยแบบอ่าประมาณว่าอ่า
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่า เอาของนายก่อนเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง เป็นไง
อืมเข้าใจละ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะ
ไปดูสิเอออะไรเนี่ยโจสิบเก้าสุดโหด เอามีดแทงคนตายสารภาพไม่กล้าแทงคนเป็นเพราะกลัวโดนแทงกลับ
โอเคเว้ยปันเย่รบกวนนายแค่นี้แหละ ไปพักผ่อนเถอะ
เหมือนกันอาการเดียวกันใช่ไหม
เออใช่ใช่มันมันเบอร์เบอร์มึนมึนงงงๆนะตาม
ขี่ม้าไปทำงานไม่ทัน
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำงานสาย เออ
โอเคแต่ไปแล้วแล้วเจอกันวะเถอะ
โอเคโอเคขอบคุณฟอนเย่นะวันนี้พรุ่งนี้มาไหมพรุ่งนี้มาไหม
ไม่รู้อ่ะฉันก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้แต่ละวันฉันไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาหรือไม่มาตอนแรกว่าจะไม่มาแล้ว อยู่ดี
เออเออเออ
โอเคแล้วเจอกัน
คืนคืนปืนแล้วนะ
โอเค
โอเค
เรียบร้อย
โชคดีโชคดีขอบคุณมาก